ยอดเพชรบุญอุ้มครับ
ค่าย
ครับศิษย์พนมทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม2 อาทิตย์2อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พนมทองครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่สุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วครับที่นั่น
มีเพชรพนมทองกับเพชรอุ้มบุญครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง160กว่าแล้วครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
52ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยเดินเดินแทงเขามวยเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับเพชรธันวา
เคย
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอครับ
คือไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ได้ครับดูอยู่ครับ
เขา มวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเข่าเดินครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์นะคือแก้ไขกันตรงนั้นเลย
ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ มวยรอบนั้นจำไม่ได้ครับ
แล้วเป็นไงผลวันนั้น
ก็ชนะอยู่ครับ
ชนะมาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ เวท100เวท106 107ครับ
106 107ก็คือเวทนี้เลยประมาณนี้
ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้ร่างกายเราเป็นไงตอนนี้
ก็ได้ครับดีครับซ้อมดีครับวันนี้
100% แข็งแรง
ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
คิดว่าถ้าเราคิดว่ามาเกินหรือมา
คิดว่าน่าจะพอดีครับ
สบายสบายใช่ไหมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณทั้งหมดเลย
ครับ ประมาณ90 กว่าแล้วครับ
90กว่าไฟต์ได้
ครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับสุรินทร์ครับมวยสุรินทร์ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
กรุงเทพนี่เคยเข้ามาต่อยกี่ไฟต์แล้ว
เคย เยอะอยู่ครับแต่จำไม่ได้แล้วครับ
อ๋อคือไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ไม่ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม
ครับ